เดี๋ยวผมขอพูดใน มุมมองของผมหน่อยนะ ผมเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงแบบว่าอ่านทุกเม้นต์เลย แล้วก็พูดพูดแบบตอบใครได้ก็จะตอบทุกเม้นต์เลย หรือว่าต้อนรับทุกคนเลยไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นเหมือนว่าวันนี้มันเป็นวันที่ผมรอมาตลอดตลอดเวลาที่ตั้งแต่ที่ผมเป็นลิเกเลยก็ว่าได้ ผมรอตลอดเวลาที่ที่เหมือนว่า ที่จะมีคนที่จะเข้ามาเอ็นดู คนที่จะเข้ามาให้กำลังใจผม ผมรอเวลานี้มามาตลอดเลย ตลอดเวลาที่ผมตั้งใจมาตลอดเนี่ยผมไม่เคยได้รับโอกาส หรือว่าไม่เคยพูดไงดีอะไม่เคยมีใครเห็นผมมากกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า ผมเล่นลิเกผมตั้งใจเล่นตลอดแต่ว่ายังไม่ได้มันยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในสายตาของของใครหลาย ๆ คน แล้วก็ยังไม่เคยได้ได้แสดงให้กับคนที่ที่ใจดีแบบทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยหรือว่าจะเป็นแฟนคลับน้องนุ่นหรือว่าเป็นใครก็ตามที่ได้รู้จักรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีในวันนี้เนี่ย เรายังไม่เคยเล่นให้เขาได้ดู <coughs> พอเขาเห็นแล้วปุ๊บมันเป็นมันเป็นเหมือนแรงกระแทกตรงที่ แรงกระแทกแห่งความดีใจที่เรารอมาตลอด ผมจะพูดกับทุกคนเชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหมว่า พอวันแรกที่ผมได้รับโปรเจกต์จากทางคณะเจ้าภาพคุณพี่หนึ่งฤทัยว่า น้องแนทพี่ขอให้น้องแนทมีรับเชิญน้องนุ่นมาด้วยนะ อ่ะผมก็ดีใจแล้ว แล้วก็ <coughs> คุณพี่หนึ่งฤทัยได้ผมพอผมก็ประกาศไปตุ้ม พอประกาศไปตุ้มปุ๊บคุณพี่หนึ่งฤทัยโทรบอกว่ามีเก้าอี้พันตัวนะคะ ทุกอย่างมันพร้อมหมด แล้วกระแสตอบรับในในในเพจมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆมันดีจนแบบว่าเราอึ้งไปเลยอ่ะผมมาจุดธูปไหว้พ่อแก่แล้วว่าพ่อแก่ครับวันนี้มันเป็นวันที่ผมรอคอยนะพ่อถ้าสมมุติว่าผม มีโอกาสจริงๆหรือว่าวันนี้ดวงมันเป็นของผมหรือว่าฟ้ามันเปิดให้ผม ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามขออย่าให้มีสิ่งใดติดขัดนะพ่อขอให้ ให้มันเป็นโอกาสที่ที่มันเป็นโอกาสของผมที่ผมเฝ้ารอมาตลอดและซึ่งผมจะบอกกับตัวเองไว้ตลอดว่าถ้าผมได้โอกาสแบบนี้ได้ผมได้โอกาสแบบนี้ทีไร ได้โอกาสแบบนี้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตาม ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด จะพยายามแบบว่า ตั้งใจทำให้ดีที่สุดขอบคุณทุกคนนะครับมันเป็นจังถ้ามันในเมื่อมันเป็นจังหวะของผมผมมีหน้าที่ที่จะสร้างงานและสร้างผลงานให้ดีต่อไปก็ฝากทุกคนเอ็นดูแล้วก็เมตตาผมด้วยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราได้มารู้จักกันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปอะไรที่ผมทำผิดพลาดนะครับหรือว่าเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาได้เข้ามาอยู่ในสายตาของทุกคนใช่ไหมผมยังไม่เคยพูดกันง่ายๆผมยังไม่เคยดังอ่ะผมยังไม่เคยไม่เคยมีชื่อเสียงไม่เคยได้ได้ได้รู้จักกับทุกคนเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปให้โอกาสผมนะให้โอกาสผมได้ปรับปรุงตัวและคอยบอกผมคอยเตือนผมคอยคอยบอกผมว่าทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิทำแบบนี้นะผมจะพยายามพัฒนาทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆผมขอแค่นี้คือ คือผมมาเป็นเป็นเหมือนเหมือนมันแบบเราเป็นคนหน้าใหม่ใช่ไหมที่อยู่ในสายตาของทุกคนน่ะคือเราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกใจมันต้องมีแน่นอนในวันข้างหน้าเราการันตีได้เลยเพราะว่า เราก็เหมือนเหมือนคนที่เพิ่งเดินมาใหม่ในในบนเส้นทางนี้ที่ทุกคนยืนอยู่อยู่ข้างทุกคนคอยยืนยืนอยู่ตลอดตลอดทางอะไรเงี้ยผมขอแค่ให้โอกาสผมนะถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าและให้โอกาสผมนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากๆครับ